วิ่งได้เรื่อยๆไม่เหนื่อยง่าย สวัสดีครับ ปอนนะครับ ก็วันนี้จะมาแชร์เทคนิคความรู้เกี่ยวกับการวิ่งนะฮะ ในหัวข้อก็คือวิ่งได้เรื่อยๆ ยังไงให้มันไม่เหนื่อยง่ายนะฮะ ก็สำหรับทริคนะ นักวิ่งมือใหม่หลายๆคนอาจจะเกิดปัญหาคือวิ่งได้ไม่ไกล วิ่งได้น้อย แล้วก็เกิดอาการเหนื่อยหอบได้ง่าย หรือว่าอ่อนล้าได้ง่าย ก่อนเรามาดูเทคนิคเรามาดูปัญหากันก่อนว่าปัญหาที่ทำให้เราเหนื่อยง่าย หรือว่าปัญหาทำให้เราเนี่ยวิ่งแล้วมันไม่สนุกมันไปได้ไม่ไกลเนี่ยสาเหตุหลักๆมันเกิดจากอะไรสำหรับนักวิ่งที่แบบเพิ่งมาวิ่งใหม่ๆเพิ่งมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งเพื่อการรักษาสุขภาพนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของระยะทางแล้วก็ความเร็วนะฮะอันดับแรกเลยถ้าเกิดใครที่เริ่มมาวิ่งในวงการวิ่งใหม่ๆเนี่ยควรที่จะเลือกระยะทางที่มันสั้นๆก่อน แล้วระยะทางที่มันสั้นๆเนี่ยมันต้องสั้นขนาดไหนใช่ไหมอันดับแรกเนี่ยเราอาจจะวิ่งสักหนึ่งกิโลถึงสองกิโลเมตรหรือว่าเราจะตั้งเป็นเวลาก็ได้เพื่อให้ร่างกายเกิดความคุ้นชินกับระยะทางก่อนโดยที่ไม่ต้องไปคาดหวังในระยะทางที่มันไกลจนเกินไปหรือว่าระยะเวลาที่วิ่งนานจนเกินไป โดยระยะทางที่ผมแนะนำสำหรับคนที่เริ่มวิ่งเริ่มต้นนะใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบนาทีเนี่ยถือว่ามากเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการวิ่งออกกำลังกายนะแล้วก็ถ้าเป็นระยะทางก็อาจจะใช้ออยู่ประมาณสองกิโลถึงสามกิโลเมตรเนี่ยถือว่าไกลแล้วถือว่าไกลเลยนะ แล้วถามว่าความเร็วที่เราต้องใช้ต้องเร็วขนาดไหนถ้าเกิดว่าใช้ความเร็วมากเราก็จะเหนื่อยได้ง่ายมากขึ้นนะครับหายใจหนักมากหัวใจทำงานหนักมากขึ้นเราก็จะล้าได้ง่ายมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยความเร็วที่เราจะใช้ให้ใช้เป็นความเร็วที่เรียกว่าจ็อกกิ้งนะฮะจ็อกกิ้งคืออะไรจ็อกกิ้งก็คือการที่มีความเร็วมากกว่าการเดินปกตินั่นเองนะฮะก็คือการจ็อกช้าๆเคลื่อนที่ไปด้านหน้านั่นเองนั่นก็คือเรียกว่าการจ็อกกิ้งแล้วไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งเร็วเหมือนนักวิ่งที่เขามีความแข็งแรงดังนั้นเนี่ยความเร็วที่เรียกว่าจ็อกกิ้งเนี่ยถือว่าเพียงพอสำหรับคนออกกำลังกายแล้วนะฮะต่อมาก็คือเรื่องของพลังงานนะครับก่อนออกกำลังกายควรที่จะได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตก็คืออาหารประเภทแป้งนะครับหากินได้ง่ายหรือโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรืออาหารที่ย่อยง่ายนะครับไม่ควรกินอาหารที่มันย่อยยากมากจนเกินไปนะเอ่อสามารถทานขนมปัง สองสาม แผ่นก่อนออกกำลังกาย สองถึงสาม ชั่วโมงได้นะครับเพื่อเราจะได้มีแรงในการออกไปวิ่งแล้วก็ออกกำลังกายย้ำนะฮะไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับไม่ต้องกลัวอ้วนแล้วก็ทุกๆห้านาทีหรือว่าสิบนาทีสำหรับนักวิ่งมือใหม่ควรที่จะได้รับการดื่มน้ำหรือว่าจิบน้ำเพียงเล็กน้อยก็พอไม่ต้องดื่มจนหมดนะครับเอาเพียงแค่แก้กระหายแล้วก็ระบายความร้อนในร่างกายสำหรับตอนที่เราออกกำลังกายเวลาเราเสียเหงื่อเสียเกลือแร่แค่นั้นก็พอนะครับถ้าเกิดจิบเกลือแร่ได้ด้วยนิดหน่อยก็ดีนะครับทุกๆ ห้าถึงสิบ นาทีหรือว่าระยะทาง หนึ่งถึงสอง กิโลแนะนำนะครับสำหรับนักวิ่งมือใหม่ไม่ควรขาด แล้วก็ก่อนที่เราจะไปวิ่งเนี่ยอย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อทั้งก่อนออกกำลังกายแล้วก็หลังออกกำลังกายสัก ห้าถึงสิบ นาทีด้วยการยืดสเตรชชิ่งง่ายๆนะครับยืดแขนยืดขายืดน่อง เพื่อหลังการออกกำลังกายเราจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บหรือว่าอาการเจ็บปวดต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไม่สนุกในครั้งต่อไป แล้วก็เคล็ดลับพิเศษเลยสำหรับนักวิ่งที่เริ่มวิ่งใหม่ๆแล้วเกิดอาการเหนื่อยง่ายนะครับเหนื่อยหอบง่ายเนี่ยสาเหตุหลักก็คือจังหวะในการวิ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่สัมพันธ์กับระบบหายใจซึ่งเป็น สิ่งหลักในการวิ่งนะสิ่งหลักเลยก็คือระบบหายใจนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนเทคนิคการหายใจให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปปรับใช้งานดู ขั้นตอนแรกนะครับวิธีการหายใจก็คือเข้าออกปกตินี่แหละแล้วแต่ว่าเราจะไม่ได้หายใจแบบเข้าออกแล้วก็ให้มันสุดปอดไงเราจะหายใจด้วยเทคนิคที่เรียกว่าสองต่อสองอันนี้เป็นเทคนิคที่แนะนำมากที่สุดในหมู่ของนักวิ่งทั้งขาแรงและก็ขาไม่แรงนะอันนี้เดี๋ยวจะสอนลองดูคลิปตัวอย่างนะครับวิธีการหายใจลองฟังเสียงหายใจผมนะเวลาเราวิ่งเราก็ก้าวขาพร้อมกับจังหวะหายใจให้ตรงล็อกกันแล้วไปเรื่อยๆนะครับดังต่อไปนี้ มันก็คือการหายใจแบบเข้าเข้าแล้วก็ออกออกนะครับเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้าอีกครั้งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเข้าเต็มปอดพอดีต่อไปเราเอาอากาศออกจากปอดก็หายใจออกหนึ่งครั้งแล้วก็ออกครั้งที่สองก็คืออย่างละ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อากาศออกจากปอดจนหมดนะครับนี่คือเทคนิคการหายใจที่ถือว่านิยมแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดยังไงลองเอาวิธีที่ผมแนะนำไปปรับใช้ดูนะครับมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง